วิธีแก้เวลาเราลากไฟล์ลงไทม์ไลน์เนี่ยแต่ภาพวิดีโอเนี่ยมันไม่ยอมตามมาด้วยหรือเสียงของเราเนี่ยมันไม่ยอมตามมาด้วยนะมันมาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเราจะแก้ยังไงครับไปดูกันเลยครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับมาดูที่สาเหตุกันเลยครับนี่ครับเวลาเราลากไฟล์ลงมาเนี่ยอ่ะเห็นไหมตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราลากลงมาเนี่ยมันจะมาแค่เสียงเนี่ยเห็นไหมมันมาแค่เสียงแต่จริงๆเนี่ยผมมีภาพด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมมันมีภาพอยู่ใช่ไหมผมต้องการจะลากให้มันมาทั้งภาพและเสียงวิธีการแก้ง่ายนิดเดียวครับก็คือให้เพื่อนมาดูตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีเขียนว่า วี หนึ่ง กับ เอ หนึ่ง เนี่ยการจะลากให้มันมาทั้งภาพและเสียงครับไอ้ตรง วี หนึ่ง กับ เอ หนึ่ง เนี่ยเพื่อนๆต้องเหมือนกันนะเหมือนกันหมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะปิดเนี่ยก็คือเอาสีน้ำเงินออกเนี่ยเพื่อนๆต้องเอาออกทั้งสองตัวเหมือนกันอย่างนี้อ่าเห็นไหมตอนนี้เนี่ยเราเอาออกหมดแล้วนะแล้วเวลาลากเนี่ยมันก็จะมาทั้งภาพและเสียงอ่าเห็นไหมสมมุติถ้าเกิดเราจะเปิดเราจะเปิดสีน้ำเงินเนี่ยเราไฮไลท์ไว้สองตัวเลยเวลาลากเนี่ยมันก็จะมาเหมือนกันเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเราเปิดแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยสมมุติเราปิด เอ หนึ่ง แต่เราเปิด วี หนึ่ง เวลาเราลากเนี่ยมันก็จะมาแค่ภาพแต่ถ้าเกิดเราเปิด เอ หนึ่ง เวลาลากเนี่ยมันก็จะมาแค่เสียงเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเนี่ยวิธีแก้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปิดเนี่ยก็คือเปิดทั้งสองตัวหรือถ้าเกิดจะปิดก็คือปิดทั้งสองตัวไปเลยแบบนี้นะวิธีแก้